สู้กันมา สู้กัน โอ้
ของใครเอามาไหมล่ะ
สู้กันมา สู้กันมา
ของใคร
สู้กันมา
เอ้ยแก่งแต่ยังไงแล้วโอ้ย
สู้กันมาสู้กันมาสู้กันมา
บอกมาขอไปบ้าง
เอา
แม่จ๋าจะเปิดทีวีให้แล้วลูก แม่จ๋าจะเปิดทีวีแล้ว
จ้ามาจ้าจิมจ้า
ว้า
จ้ามาจ้าจิมจ้า
จ้าจิงโจจ้าจิงโจจ้าจิงโจเฮ้ยจุ่งจ้าจิงโจละปะจ้าจิงโจละปะจ้าจิงโจเอ้ยเอ้ย
กูจักบ่บูรุ่นเนี่ย จ้ามายากจริงจ้า ลองเปิดมันกันนะ
แล้วมีไม่เสียเกี่ยวคนก็เต้นเต้น
เชื่อมต่อแล้วมั้เนี่ย
เต้นเต้นจะ
คือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต
พี่พลอย
อ๋อถึงมาเฮ็ดที่ไหนนี่ก็ต้องเชื่อมต่อตลอด
มันก็จังสัน
มาเฟีย มาเฟียหนึ่ง มาเฟียสอง จับอยู่
จับปู
โอ้ตาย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  ตายตาย ฟันสวยไหมดูฟันสิฟันสวยไหมนะอาร์ตดูฟันก่อนอาร์ตดูฟันเขาสิ
มันยอมไหมมันยอมไหมมันยอมไหมเนี่ย
มันคืองูสิงสองตัวเกี่ยวกันไปบ้างกันนะโอ้ยโอ้ยงูอันนี้มันงูอย่างงูทำทานสินี่ ว้ายงูทำทานเกี่ยวงู นางโนนี่โน งูหน่อยนี่ อึดอึดอึดเกี่ยวกันเกี่ยวกันอึดเอา อึด เอา
ไม่ยิงเนี่ยนี่
เออ
ส่วนมีผู้ใช้
อะไรงู
พี่พลอยอันนี้แม่จ๋า
เอาไว้สิเดี๋ยวซื้อแบบนี้
อันนี้ลูก
นะครับเป็นสาวสวยเนาะ
กินข้าวซ้อม
โอ้ย อยากดูสิ
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้มาแล้ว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  มาแล้ว